อ่าสวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนวันนี้เป็นไงบ้างลูก วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์นั่งที่ให้เรียบร้อยเนาะเข้ามาแล้วนั่งที่ให้เรียบร้อยวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์รู้ไหมเอ่ยเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน ครั้งที่แล้วให้การบ้านไปแล้วนะพูดเปรยๆไปแล้วว่าคุณครูนัทให้ไปดูอะไรมา แน่ทำไมไม่มีเสียงใครตอบให้ไปดูอะไรนะลูก เมฆโอ้ใช่ลูกเก่งมากดูเมฆดูหมอกแต่ว่าบ้านเราไม่มีหมอกเนาะช่วงนี้ อืมโอเคค่ะทีนี้ดูบนกระดานดุกดิกน่ารักมากเลย อ่ะดูบนกระดานมันมีอะไรบนกระดาน ครูเอาอะไรมาให้ดูนะเลขหนึ่งถึงเลขสิบหก ทายออกไหมเคยเล่นแล้วคุณครูให้ทำอะไรอ้าวเลือกมาเราเลือกก่อนก่อน เลือกมาก่อน เอาหมายเลขไหนดีลูก
หมายเลขสิบหมายเลขสิบค่ะ
หมายเลขไหนดีคะเอาหมายเลขสี่ หมายเลขสี่เฮ้ย อะไรอ่ะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
โอ้ยยังไม่รู้เลยเอาหมายเลขไหนคะ
เอาหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด แน่ หมายเลขสิบเอ็ดมีใครทายถูกไหม มีใครทายถูกไหมลูก
ยังไม่รู้เลยค่ะ เอาอีกค่ะ
เอา เอาอีกเอาหมายเลขไหนคะอ่ะค่อยๆทีละคนทีละคน
เอาหมายเลขหกค่ะ
หมายเลขหกเอ๊ มีใครทายถูกไหมลูก
ก้อนเมฆหรือเปล่าคะ
ก้อนเมฆหรือเปล่าตอนนี้มีเพื่อนทายว่าก้อนเมฆเปิดอีกไหมเปิดอีกสักใบไหม
เอาอีกก็ได้ค่ะ
ค่ะเอาอีกก็ได้เอาหมายเลขไหนลูก
หมายเลขสิบค่ะ
หมายเลขสิบ เออใช่ก้อนเมฆไหมอ่ะ ใช่ไหมคะไหนใครคิดว่าก้อนเมฆยกมือขึ้น โอ
หนูคิดว่าเป็นหมอกมากกว่าค่ะ
้ ฝั่งทางนี้โอ้ฝั่งทางนี้บอกว่าเมฆแต่เพื่อนทางนี้บอกว่าเป็นหมอกอะไรนะเอาอีกสักอันไหม
เอาหมายเลขห้าค่ะ
เอาหมายเลขห้า เมฆหรือหมอกลูก เมฆหรือหมอกอุ๊ยอุ๊ยเหมือนคุณครูนัทจะเฉลย
เมฆ
บางคนตอบเมฆบางคนตอบหมอกเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูเลยเนาะ อันนี้คืออะไรคะ บางคนยังอยู่ในใจอยู่ว่าอันนี้คือเมฆหรือหมอกนะ เดี๋ยวเราไปดูภาพถัดไป ภาพถัดไปเอาไหนก่อน
เอาหมายเลขสิบห้าค่ะ
สิบห้า อ๋อเจ็ดเจ็ด
ท้องฟ้าหรือเปล่าคะคุณครู
ท้องฟ้าบนท้องฟ้ามีอะไรนะ
มีพระอาทิตย์
พระอาทิตย์อืมใช่เปล่าใช่ภาพพระอาทิตย์หรือเปล่าพระอาทิตย์สีอะไรดวงอาทิตย์สีอะไรเอาเปิดอีกสักอันไหมลูกเปิดอีกสักอันไหม
เอาหมายเลขสิบค่ะ
เอาหมายเลขสิบพอจะทายออกหรือยังทีนี้
รู้แล้วค่ะ
รู้แล้วอะไรลูกตอบพร้อมกัน
ก้อนเม ฆ
ก้อนเมฆเก่งมากเลยลูก ครั้งที่แล้วก็บอกไปแล้วว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่อง เมฆและหมอกเมฆและหมอกต่างกันยังไงนะอันนี้คืออะไรอันนี้คือก้อนเมฆส่วนภาพแรกคืออะไรลูกภาพแรกที่เราเปิดภาพนี้คือ
หมอก
หมอกอ่ะบางคนบอกหนูเคยเห็นตอนไปเที่ยว ตอนไปเที่ยวตามต่างจังหวัดแถบภาคเหนือใช่ไหมลูกมันมีทะเลหมอกหรือจะมาเพชรบูรณ์พวกนี้ภูทับเบิกใครเคยไปบ้างคะช่วงปีใหม่ช่วงอะไรที่เราที่เราเคยพูดให้ครูฟังว่าเราไปเที่ยวมาเห็นทะเลหมอกทีนี้นักเรียนเปรียบเทียบภาพสองภาพนะลูกเมฆและหมอกต่างกันไหมวันนี้นะคะคุณครูนัทจะพาทำกิจกรรมกระบวนการเกิดเมฆและหมอกค่ะ อ่ามาเข้าสู่การทดลองกันนะคะการทดลองของเราคือการทดลองกระบวนการเกิดเมฆและหมอกคุณครูนัทเตรียมตะกร้าอุปกรณ์การทดลองวิทยาศาสตร์ไว้ให้หนูที่ด้านข้างห้องตรงจุดเดิมนะลูก แต่ว่าตอนนี้เรามีกลุ่มหรือยังลูก ยังไม่มีเดี๋ยวเรามาแบ่งกลุ่มวันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนเราจะแบ่งกลุ่มตามความสมัครใจ ได้ไหมโอเคใช่ไหมลูกโอเคเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งกลุ่มตามความสมัครใจเรามีกี่คนคะห้องเรา ห้าทับหนึ่งมีกี่คน ยี่สิบห้าคนงั้นคุณครูนัทจะให้แบ่งกลุ่มกลุ่มละห้าคนให้ได้ห้ากลุ่ม ทีนี้อ่ะนักเรียนลุกขึ้นเลยลุกขึ้นมองหน้ากันไว้เธออยู่กับฉันฉันอยู่กับเธออยู่ตามความสมัครใจจะได้ทำงานออกมาให้ดีที่สุดนะคะแต่ว่าอย่าทิ้งเพื่อนนะลูกค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะอ่ะคุณครูจะนับถอยหลังห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกลุ่มไหนครบห้าคนแล้วนั่งเรียงไปเลยนะลูกนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อโอเค เก่งมากห้องนี้เป็นห้องที่เก่งที่สุดเลยที่สามารถจับกลุ่มได้อย่างรวดเร็วเราจับกลุ่มได้แล้วทีนี้เราเลือกหัวหน้ากลุ่มนะคะแต่งตั้งตำแหน่งสมาชิกในกลุ่มทั้งห้าคนเลยจะให้ใครทำอะไรเสร็จแล้วไปรับตะกร้าอุปกรณ์การทดลอง แล้วก็เปิดหนังสือของหนู หน้า หน้าเท่าไหร่นะโอ้หน้าเจ็ดสิบหน้าเจ็ดสิบและในตะกร้าอุปกรณ์นะลูกมันจะมีแบบบันทึกกิจกรรมนะคะแบบบันทึกกิจกรรมเดี๋ยวคุณครูนัดขึ้นให้ดู บันทึกกิจกรรมกิจกรรมนี้คือกิจกรรมอะไรกระบวนการเกิดเมฆและหม รายชื่อสมาชิกในกลุ่มนะลูก จุดประสงค์การเรียนรู้อุปกรณ์ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรม ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่คุณครูจะให้นักเรียนทำการทดลองสำรวจค้นหาซิว่ากระบวนการเกิดเมฆหมอกมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ตัวแทนและอุปกรณ์ครบแล้วใช่ไหมตรวจสอบอุปกรณ์นะลูก ตรวจสอบอุปกรณ์ให้ตรงกับในหนังสือหน้า เจ็ดสิบ ของหนูนะคะ แล้วดูแบบบันทึกกิจกรรม แล้วบันทึกช่วยกันบันทึกลงไป พร้อมกัน ให้นักเรียนอ่านกิจกรรมที่เราจะทำ อ่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างลูกการทดลอง สนุกไหมคะ โอ้ยสนุกใช่ไหมคุณครูนัทบอกแล้วว่า เวลาเราทำการทดลองเราก็จะสนุกแบบนี้ละค่ะนักเรียนได้ความรู้อะไรจากการทดลองมั้งลูก ได้เห็นกระบวนการเกิดเมฆกับหมอกไหมคะ โอ้เห็นเนาะเรารู้แล้วเนาะว่าเมฆกับหมอกมันเกิดต่างกันยังไงแต่อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบ วันนี้คุณครูนัทมีกิจกรรมที่จะให้เด็กๆทำนะคะแทนแทนแทน เอ๊ะครูเอามาทำไมอะอะไรลูกเขาเรียกอะไรคะ ก้อนเมฆโหคุณครูไม่น่าถามเลยเนาะน้องอนุบาลยังตอบได้เลยว่าคุณครูเอามาให้ดูเนี่ยคือก้อนเมฆก้อนเมฆของฉันวันนี้มันจะมีอะไรนะแต่ละกลุ่มนะคะคุณครูจะให้ก้อนเมฆของหนูไปกลุ่มละหนึ่งใบ ให้นักเรียนเขียนความรู้ที่ได้จากการทดลองกระบวนการเกิดเมฆและหมอก นักเรียนได้อะไร จากการทดลองทั้งหมดเลยนะคะรู้อะไรบ้างได้ทราบอะไรบ้างได้รู้อะไรบ้างกระบวนการเกิดเมฆหมอกยังไงแตกต่างกันไหมเขียนลงมาในก้อนเมฆก้อนนี้จุให้เต็มเลยนะลูกระดมความคิดแต่ละกลุ่มกันได้เต็มที่นะคะช่วยกันออกความคิดเห็นเสร็จแล้วคุณครูนัทจะให้หนูเอาก้อนเมฆก้อนนี้นะคะมาติดบนกระดาน จะได้ก้อนเมฆก้อนเล็กๆทั้งหมดห้าก้อนเพราะเรามีห้ากลุ่มแล้วเรามาดูกันสิว่าทั้งห้ากลุ่มได้ความคิดเห็นเป็นแนวเดียวกันไหมเหมือนหรือแตกต่างกันกิจกรรมนี้คุณครูนัทให้เวลานักเรียนทำสิบนาทีเดี๋ยวเรามาคุยกันมาสรุปพร้อมกันว่าแต่ละกลุ่มมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างไปทำกันเลยค่ะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะก้อนเมฆของฉัน เออนักเรียนแต่ละกลุ่มเก่งมากเลยค่ะเขียนระดมความคิดเกี่ยวกับความรู้กระบวนการเกิดเมฆหมอกนักครูได้เห็นกระบวนการทำงานของนักเรียนนักเรียนทำงานเป็นทีมแล้วก็สามารถเขียนสรุปความรู้ออกมาได้ทั้งห้ากลุ่มเลยสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนดูบนกระดานอะไรนะคุณครูขึ้น คิว อาร์ code อะไรให้นะคะ ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มมีอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วเนาะพอเข้ามาอยู่ในห้องนี้ เอาโทรศัพท์นะคะ หรือว่าแท็บเล็ตของตัวเองนะ ขึ้นมาสแกน คิว อาร์ code ใน คิว อาร์ code นี้นะคะ ให้นักเรียนดูด้วยกันก็ได้นะคะ เป็นสรุปความรู้เพิ่มเติม ให้นักเรียนค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมจาก คิว อาร์ code นี้นะคะ ให้เวลา ห้า นาที เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมชิงรางวัลกันค่ะ ถ้าใครอยากได้รางวัล อ่านความรู้ก่อนแล้วเราจะตอบได้แน่นอน สแกนกันเลยลูก สแกนเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราสรุปความรู้กันได้แล้วนะคะ แต่ละกลุ่มเก่งมากเลยนะคะ สามารถเขียนในก้อนเมฆได้เต็มเลยนะว่าเราได้อะไรจากกระบวนการเกิดเมฆและหมอกบ้าง เมฆเป็นยังไงคะ โอ้ การเกิดเมฆและหมอกมันจะคล้ายๆกัน มันต่างกันที่การเกิดเมฆและหมอกเป็นยังไงบ้างดีกว่า การเกิดเมฆ เมฆจะเกิดอยู่ในระดับ สูง ส่วน หมอกจะเกิดอยู่ในระดับต่ำ เก่งมากลูกกลุ่มนั้นเก่งมาก มันเกิดจากอะไรลูก ไอ ไอน้ำถูกต้องค่ะ มันเกิดจากไอน้ำรวมตัวกันแต่เมฆจะเกิดในระดับสูง หมอกเกิดอยู่ในระดับต่ำ โอเค ตอนนี้นักเรียนรู้แล้วการเกิดเมฆหมอกมันต่างกันยังไง ดูบนกระดาน คุณครูนัทมีเกมมาให้เล่นอีกแล้ว และวันนี้ก็มีของรางวัลมาแจกเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ได้คะแนนสูงสุดเดี๋ยวนับตามจำนวนชิ้นที่อยู่ในนี้เลย ใครจะเป็นผู้ได้รางวัลพร้อมหรือยัง เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยนะคะ รหัสอินเทอร์เน็ตอยู่ข้างห้องเนาะ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อย พร้อมไหมคะ พร้อมอยู่แล้วแหละ เพราะครูบอกว่าให้เชื่อมเน็ตไว้แล้วนะคะ พร้อมไหมลูก พร้อมเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ อ่ะ รอนะคะ ใส่รหัสลงไป เดี๋ยวซิรหัสอะไรเอ่ย หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสี่ห้า ใส่ชื่อตัวเองด้วยนะ ใส่เลขที่ก็ได้ ใส่ชื่อตัวเองก็ได้นะคะ เอามาแล้วหนึ่งคน นิพากับบอสนะคะ นิพากับบอส เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยเนาะ เมฆหมอก ใครไวคนนั้นได้นะ อ่ะ สี่สามสองหนึ่ง
มันบังจัง เออ
ตอบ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  อ้าวโอเคเก่งมากเลยค่ะ ค่ะและ สองคาบที่ผ่านมานะคะ เราได้เรียนรู้กระบวนการเกิดเมฆหมอก ได้ทำการทดลอง ได้ค้นคว้าความรู้เพิ่มเติม ได้ระดมความคิดและได้เล่นเกมกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูนัทมีกิจกรรมให้แต่ละกลุ่มได้ทำ เห็นบนกระดานไหมลูกชัดเจนไหมคะ ตัวอย่างแบบจำลองกระบวนการเกิดเมฆหมอกน้ำค้างและน้ำค้างแข็ง เรามาดูแค่สองตัวนี้ก่อน การเกิดเมฆและหมอกสองอันแรก นักเรียนเห็นไหม เขาใช้อุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวเรา แน่นอนวันนี้คุณครูนัทมี สิ่งที่จะให้นักเรียนทำอีกแล้วนะคะ ในคาบเรียนนี้ให้นักเรียนออกแบบแบบจำลองการเกิดเมฆและหมอกของแต่ละกลุ่มนะคะ ในคาบนี้ให้นักเรียนออกแบบกิจกรรมก่อน และการบ้านในวันนี้ก็คือ หลังจากที่นักเรียนออกแบบกิจกรรมแล้ว ให้นักเรียนถ่ายคลิปตัวเองสั้นๆนะคะ เป็นคลิปกระบวนการเกิดเมฆและหมอกนะคะ ไม่เกินหนึ่งนาที ให้ครูนัทเห็นว่าเมฆมันเกิดยังไง หมอกมันเกิดยังไง นักเรียนทำคลิปเป็นอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าในหลาย ๆ วิชานะคะ คุณครูปูประจำวิชาก็ให้นักเรียนทำคลิปส่ง เพราะว่าบางทีเราได้สลับกันไปเรียนออนไลน์เนาะ อ่า โอเค เก่งมากนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจ เอาใช้โปรแกรมอะไรก็ได้ค่ะ ที่นักเรียนถนัดสะดวก ส่งมาในช่องทางไหน ช่องทางแชทในไลน์กลุ่มของพวกเรา หรือว่าจะอัปโหลดลง Facebook แล้วแท็กคุณครูก็ได้ได้หมดเลยนะคะ หมดคุณครูนัทให้เวลาในการทำกิจกรรมนี้ ในคาบเรียนนี้ให้ออกแบบการทดลองก่อน ส่วนในคาบเรียนไอในคาบเรียนถัดไปคุณครูจะมาเปิดให้ดู เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงคาบเรียนถัดไปมีเวลากี่วัน นับสิ ห้าวัน เพราะฉะนั้นคุณครูนัทให้เวลาส่งคลิป ห้า วันในการทำคลิปนะคะ วันนี้ออกแบบการทดลองก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันหมดคาบก่อนเราทำไม่ทันแน่นอน เรายังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ ให้นักเรียนดูซิว่ามันใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง และเราจะทำในออกมาในรูปแบบไหนเขียนแบบจำลองเขียนแผนภาพออกมาก่อน แล้วนักเรียนค่อยส่งงานครูในรูปแบบคลิปวิดีโอนะคะ เป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนสู้ๆค่ะ